ก็สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้เราก็มาถึงสถานีบางซื่อนะเนี่ย เป็นสถานีใหม่นะ ซึ่งปัจจุบันนี้เขาก็เปลี่ยนเป็นสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วล่ะ แต่ว่า ชื่อเขาน่ะก็ยังเป็นบางซื่ออยู่ไง เราก็เลยต้อง ใช้ตามป้ายเลยนะ เรียกตามป้ายเลยก็คือสถานีบางซื่อนะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในนะ ข้างในนี่ฮัลโหลฮัลหลามากเลยนะ แล้วก็จะพาไป ชิมอาหารนะ ไหนๆก็มาแล้วนะ มาถึงแล้วนะ เราก็ลองแวะทานดูนะ สำหรับ ร้านอาหารที่อยู่ใน สถานี กรุงเทพอภิวัฒน์นี่แหละ หรือสถานีบางซื่อนี่แหละนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเราเข้ามาข้างในแล้วนะ โฉมข้างในน่ะ ถ้าในมุมมองของเรานะ อันนี้มุมมองของเราคนเดียวนะ เราไม่ได้เชิญชวนใครนะ ก็คือว่าถ้าสมมุติว่า เข้ามาในกรุงเทพแค่คืนเดียวเนี่ย ไม่ต้องเช่าโรงแรมก็ได้นะ อันนี้ก็ <laughs> อันนี้ก็พูดกันแบบเบาๆนะ ไม่ต้องเช่าโรงแรมก็ได้ ก็คือมาหานอนแถวนี้แหละ อะไรประมาณนั้นนะ เนี่ยเนี่ยห้องน้ำนะเนี่ย ดูห้องน้ำนะ ลักษณะห้องน้ำ เขาก็มีแบบออโต้นะ เนี่ย มีเซ็นเซอร์ มีอะไรให้ด้วยนะ ก็แบบออโต้อยู่ เนี่ย ก็สะดวกสบายนะ ถือว่าสะดวกสบายแหละ โฉมข้างในก็ฮารูฮาลาเลยแหละ เนี่ย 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 มาดู มาดูโฉม โฉมของสถานีรถไฟใหม่นะ สถานีรถไฟใหม่ของเมืองไทยนะ สำหรับวันนี้นะ เราจะพา ไปกินข้าว ไหนๆก็มาแล้วนะ ไหนๆก็มาแล้ว ซึ่งเมื่อตอนที่เรามาเมื่อตอน หลายๆเดือนที่เรามาน่ะ ร้านอาหารเขายังไม่เปิดไง เราก็เลย ไม่ได้แวะ วันนี้น่ะ ร้านอาหารเขาเปิด เราก็เลยจะพาแวะไปดูร้านอาหารของ ของที่นี่กันนะ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไป ร้านอาหารเนี่ย เราจะพาออกไปดูข้างนอกก่อนแป๊บนึงนะ แป๊บนึง โฉมข้างนอกนะ ข้างหน้าสถานีนะ ข้างหน้าสถานี ที่เราเข้ามาตอนขาเข้านะ เราเข้าข้างหลังสถานีนะ เดี๋ยวแต่ตอนนี้เราจะพามาดูข้างหน้าสถานี เนี่ย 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 เราออกมาแล้วนะเนี่ย ออกมาหน้าสถานีละ เนี่ย โฉมข้างหน้าสถานีรถไฟนะ สถานีรถไฟบางซื่อนะคะ สถานี รถไฟใหม่ของบ้านเรานะ เนี่ย ดูโฉมข้างหน้าเขา ฮารุฮาหลาจริงๆ หรูหรามาก ใหญ่โตด้วย นี่ นี่คือข้างหน้านะคะ ข้างหน้าก็จะมี รูปพระฉายาลักษณ์ของพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็พระราชินีของเรานั่นแหละ เนี่ยนะ นี่คือข้างหน้าสถานีนะคะ ดูโฉมนะคะ ดูโฉมสถานีรถไฟใหม่ก็มีรถเมล์รถแท็กซี่ที่จอด รถเมล์ที่จอดรถแท็กซี่นี่แหละนี่นะ อันนี้คือโฉมข้างหน้านะคะ แล้วเราก็จะพาเข้าข้างในอีกรอบนึงนะ เราจะ พาไปดู ที่ซื้อตั๋ว พาไปดูร้านอาหาร พาไปชิมอาหารนะคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมดูโฉมข้างในดิ อันนี้เราอยู่ข้างในแล้วนะ เราอยู่ข้างในแล้ว แล้วก็ข้างในนี่จะเย็นมากเลยนะ เย็นแบบไม่ต้องไปเอาแอร์ที่ไหนเลยนะ มันนั่งอยู่แถวนี้แหละ เขาจะมีเก้าอี้รอผู้โดยสารไง แล้วเขาก็จะมีหลายหลายเฉดหลายแอเรียด้วยนะ ให้เราเลือกนั่งนะ มุมเงียบๆ มุมสงบอะไรนี่ก็มีนะ แล้วก็ ถ้าง่วงนะ อันนี้เราก็พูดในในในมุมของเรานะ ถ้าง่วงเราก็สามารถที่จะจะงีบได้นะ ก็คือแอบงีบได้นะ เผลอๆนะ อย่างที่เราบอกตอนต้นคลิปเลย เผลอๆนะ ก็คือไม่ต้องเช่าโรงแรมหรอก ถ้า ถ้า ถ้าเข้ามาในกรุงเทพวันหนึ่งนะ ก็มาแอบอยู่แถวนี้ก็ได้นะ แอบหลับแอบนอน ก็ว่าไปนะ เนี่ยข้างในนะเนี่ยข้างใน เดี๋ยวมาดูร้านอาหารนะ ร้านอาหารนี้เขาก็ ก็โอเคนะ ในมุมมองของเราก็โอเคอยู่ ก็ราคาก็ไม่แพงนะ มันไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทนะ ราคานะ มันก็พอกินได้นะ เนี่ย ร้านอาหารก็จะมีก๋วยเตี๋ยว มีข้าว มี ผัดไทย มีอะไรนี่แหละ ก็มีสารพัดแหละ ชากาแฟอะไรอย่างเงี้ย ตามสั่ง ก็แล้วแต่เราจะเลือกนะ เนี่ย ดูโฉมร้านอาหารนะ โฉมร้านอาหาร ด้วยราคาก็ตามป้ายที่เห็นเลยนะ ก็ไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทนะ พอทานนะ พอทาน ช้อนก็บริการตัวเองนะ เนี่ย ดูสีสันนะ ก็น่าทาน น่าทานนะ หิวหรือว่า อร่อย อันนี้ก็ให้สันนิษฐานกันเอาเองก็แล้วกันนะ ชากาแฟมีสั่งนะคะ เนี่ย ไหนๆก็มาก็แวะชิมนะ แวะชิมดู วันที่เรามาน่ะ ฝนตกแรงมากเลยนะ สำหรับวันที่เรามานะ ฝนแรงมากเลยข้างนอกนะ เนี่ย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 ดูร้านอาหารนะ วันนี้ก็พามา แนะนำร้านอาหารของที่นี่นะคะ ก็คือสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์หรือไม่ก็สถานีบางซื่อนี่แหละ ฝนตกมากเลย ฝนตกแรงมากเลยข้างนอกอ่ะ